พอส่งเสร็จหนูลงมาเลย
สวยจังเลยอ่ะ
เพราะว่า ไปนั่น
สวยมากเลย
งานยกไปเขาโทษพอ เขากลับบ้านไหมแม่ เดี๋ยวนี้บอกพี่บอยไว้ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ประมาณ เท่าไหร่ตีห้าบอก
เนี่ยเจะจะเปล่าว่า
ฟ้าสวยมากเลยลูก
มงกุฎอะลูก
คนสวยไหม
คนก็
แล้วก็มาป้นเครื่องประดับ
ก็สวยก็สวยแหละ
เอามันดีดได้พี่อาย
แล้วไปแล้วไปแล้วตัวตัวตัว
แม่แม่
มามาเรียก ได้อยู่ ตัวใส่บ่ รักคุณผู้ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจ ให้ผมดัง มา แต่ต่อไปว่าไหนล่ะนี่มันตัวไหนใส่
มีพุ่งมาหน่อยพุ่งมาหน่อย
เมื่อนี้เมื่อนี้เมื่อนี้กินอัน กินอันกะเพราไข่เยี่ยวมา
เออ
หนึ่งจานเสร็จแล้วก็กินก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กพิเศษอีกหนึ่ง
เออสิ่งที่เกิดขึ้นคือ
พุ่งหมาหน่อยออกละจ้า
ไม่คนถามว่าสร้อยนี่มองเห็นไหมใส่ที่มองเห็นไหม
ร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะจะบอกให้ แฟชั่นของบิวเดสกอร์เขาแบบราคาย่อมเยา แต่ว่าจริงๆแล้วก็เพิ่งไปหาซื้อได้ราคานี้แหละเพราะว่าปกติซื้อมาเสร็จน้อยๆกับหางอ้วย
ซื้อได้ดีใจมาก เออดีใจมาก
แต่ว่าชุดหมื่นสองนะครับขอบคุณแม่อ้อยมาก
เออ
รักคุณผู้ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจ ให้ผมดัง มา โซเชียลตลาดก่อน
ไปแล้วจ้า ไปแล้ว
พอส่งเสร็จหนูลงมาเลย
สวยจังเลยอ่ะ
เมื่อวาน ไปนั่น
สวยมากเลย
งานยกไฟเสาโทพอ เข้ากลับบ้านไหมเนี่ย เดี๋ยวนี้บอกพี่บอยไว้ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ประมาณ ตัวไหนตีห้าบอก
แม่จะจะเปล่าว่า
ร้านสวยมากเลยลูก
มงกุฎอะลูก
คนสวยไหม
คนก็
แล้วก็มาปล้นเครื่องประดับ
ก็สวยก็สวยแหละ
เอามันดีดได้พี่อาย
แล้วไปแล้วไปแล้วตัว